ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับหนุ่มอีสาน วันนี้มาดู ครับ ทุ่งนานะครับ นี่ทุ่งข้าวนะครับ นี่คือทุ่งข้าวรวงทองนะครับ แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิเรื่องชื่อนะครับ ฝีมือทอผ้าไหมศิลปาชีพน้ำพระไทย ทุ่งกุลาร้องไห้งามตานะครับ นี่คือคำขวัญของอำเภอ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ของจังหวัดมหาสารคาม นะครับนี่นะครับ แหล่งกำเนิดข้าวหอมมะลิ โลกนี่เรื่องชื่อ นี่ นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเหลือง นะครับเหลืองเหลืองเหลืองเขียวเขียวๆนะครับ เป็นตาทันราคาบ่เนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เข้าทุ่งนา นี่ แหล่งปลูกข้าวหอมมะลินะครับนี่ครับสุดลูกหูลูกตานี่ครับ คาดว่าอีกประมาณ1 อาทิตย์ คงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับนี่ครับบางมองกระเขียวครับปุ่นครับ ปูนบางมองครับ เขียวเขียวอยู่นะครับ แต่ว่าบางนี้ครับ พอเกี่ยวแล้ว นี่นะครับ ตามภาพเลยนะครับนี่ครับ เป็นไงครับนี่ เดี๋ยวเราอยู่ข้างลำห้วยนะครับ นี่คือลำห้วยลำพะพา นะครับเขต ติดต่อระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับมหาสารคาม นี่ครับพามาดู นะครับทุ่งกุลาร้องไห้ แหล่ง ปลูกข้าวหอมมะลิเรื่องชื่อนะครับ เป็นไงครับนี่ครับ ครับเห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณครับ